ดรีมและกลุ่มเพื่อนๆมุ่งหน้าสู่จังหวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคทางตอนเหนือของประเทศจังหวัดที่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองหลวงแต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดึงดูดให้ใครหลายคนอยากไปเยือนเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นเขาเรื่อยๆจนถึงจุดหมายทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความเงียบสงบของธรรมชาติที่รายล้อม เห็นวิวสวยๆแบบนี้แล้วอยากจะหยุดรถถ่ายรูปเลยนะ พิงเพื่อนสนิทของดรีมพูดพลางชี้ไปที่ภูเขาสูงตระหง่านที่อยู่ห่างออกไป เราไปที่พักกันก่อนดีกว่าอยากรีบไปเที่ยวแถวๆนั้นดรีมตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแม้จะรู้สึกได้ถึงความเงียบสงัดแปลกๆที่เหมือนจะมีบางสิ่งจับตามองพวกเธออยู่ รถบัสที่พวกเธอนั่งไปมาถึงที่พักในช่วงบ่ายแก่ๆซึ่งเป็นบ้านพักเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้ และทุ่งหญ้าทุกอย่างรอบตัวดูเงียบสงบเกินไปจนทำให้พวกเธอรู้สึกแปลกๆแค่ก้าวแรกที่ออกจากรถทุกคนก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่เย็นเยียบแม้ในยามบ่ายอากาศยังคงร้อนอบอ้าวอยู่ ที่นี่เงียบเกินไปนะเบลเพื่อนอีกคนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบาๆขณะที่มองไปรอบๆที่พักที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบ ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นาเป็นเพราะว่า เราเพิ่งมาถึงมั้งดรีมตอบพลางยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเดินไปตามทางเดินในพื้นที่ที่มีแต่เสียงลมพัดผ่านไปมา พวกเธอไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เล็กๆของรีสอร์ทที่ดูเก่าๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความไม่น่าไว้ใจอะไรในระหว่างที่เจ้าของที่พักกำลังให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่พวกเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากทางด้านหลังเป็นเสียงสะท้อนเบาๆเหมือนเสียงคนพูดคุยกันแต่เมื่อหันไปกลับพบแค่ความเงียบ ได้ยินเสียงอะไรไหมดรีมหันไปถามเพื่อนๆที่ยืนอยู่ข้างๆเสียงอะไรพิงถามกลับแต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจมากนัก เพราะคิดว่าเป็นเสียงจากคนอื่นที่เดินผ่านมา พวกเธอพักที่รีสอร์ทจนถึงช่วงเย็นก่อนที่จะออกเดินไปยังแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆเพื่อสำรวจจังหวัดที่เงียบสงบนี้แต่ภายในใจของดรีมกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ความรู้สึกนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเธอจากมุมไหนสักแห่งในความมืด ท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติดรีมรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาไม่เดินไปข้างหน้าอย่างที่เคยรู้สึก และในจิตใต้สำนึกของเธอคำถามหนึ่งก็แวบขึ้นมาในใจที่นี่เคยมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือเปล่า ในค่ำคืนนั้นพวกเธอมีเวลาว่าง หลังจากทานอาหารเย็น จึงตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆที่พักไปตามทางเดินที่ลัดเลาะไปในทุ่งหญ้าท่ามกลางแสงดาวแต่ความเงียบที่ล้อมรอบพวกเธอก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกของความสงบสุขเลยแม้แต่น้อยกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกไม่สบายใจยิ่งทวีคูณขึ้นดรีมกลับเข้าไปกันเถอะเบลพูดด้วยเสียงที่ฟังดูตกใจ อะไรดรีมถามขณะที่หันไปมองหน้าเบลที่สีหน้าบ่งบอกถึงความวิตกกังวล บรรยากาศที่นี่มันแปลกๆเบลพูดและมองไปรอบๆแต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อไปเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในความมืดเป็นเสียงสะท้อนลึกๆจากที่ไหนสักแห่งในป่ารอบๆที่พักเสียงเหมือนคนร้องขออะไรบางอย่างจากไกลๆดรีมนั่นมันอะไรพิงถามเสียงสั่นดรีมหันไปมองหน้าเพื่อนๆทุกคนรู้สึกถึงอาการขนลุกที่เริ่มไต่ขึ้นมาจากข้างหลังขณะที่เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเสียงที่ไม่ได้มีแค่เสียงเดียว แต่เหมือนหลายๆเสียงรวมกันเป็นเสียงร้องขอจากใครบางคนที่ยังไม่สามารถบอกเล่าความเจ็บปวดที่ตัวเองเคยเผชิญได้ เช้าวันถัดมาดรีมและเพื่อนๆตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจจากคืนที่ผ่านมาเสียงแปลกๆที่ได้ยินเมื่อคืนยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของพวกเธอความสงบที่เคยคิดว่าจะช่วยให้ผ่อนคลายกลับทำให้บรรยากาศรอบตัวยิ่งหนักแน่นไปด้วยความไม่เข้าใจ หลังจากทานอาหารเช้าดรีมได้พูดขึ้นว่า เราไปที่วัดกันไหม ฟังจากคนที่นี่บอกว่าวัดแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากที่พักมีคนบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดีเลยไปกันเถอะพิงตอบด้วยรอยยิ้มเหมือนจะพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติแต่ในแววตาของเธอกลับแฝงไปด้วยความไม่แน่ใจ กลุ่มเพื่อนเริ่มเดินทางไปยังวัดที่ดรีมพูดถึง โดยไม่คาดคิดว่าวัดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่พวกเธอจะต้องเผชิญวัดตั้งอยู่บนเนินเขาสูง ซึ่งเมื่อมาถึงพวกเธอพบว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีบรรยากาศเงียบสงบสถานที่แห่งนี้ไม่เหมือนกับวัดทั่วไปที่พวกเธอเคยไปมาภายในวัดมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่เติบโตสูงล้ำไปถึงหลังคาศิลปะบนผนังมีความเก่าแก่และหมองคล้ำราวกับผ่านการทดสอบของกาลเวลา ดูเงียบสงบจังเบลพูดเบาๆขณะที่เดินเข้าไปในบริเวณวัด ใช่นี่มันเหมือนสถานที่ที่ไม่มีใครเข้ามานานแล้วดรีมกล่าวขณะที่มองไปรอบๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดภายในวัดไม่ได้มีผู้คนมากมายเหมือนที่เธอคาดหวังเพียงแค่พระสงฆ์ไม่กี่รูปที่เดินไปมาภายในอุโบสถเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงกลาง พวกเธอตัดสินใจไปกราบไหว้และทำบุญตามธรรมเนียมก่อนจะนั่งพักที่มุมหนึ่งของลานวัด ซึ่งมีบรรยากาศเย็นสบายจากลมที่พัดมาจากเทือกเขาใจกลางนั้นดูเงียบสงบจนทำให้ทุกคนลืมเรื่องราวเมื่อคืนนั้นไปได้ชั่วขณะแต่แล้ว ก็มีสิ่งที่ทำให้ดรีมรู้สึกถึงความไม่ปกติอีกครั้ง เธอได้ยินไหมดรีมหันไปถามเพื่อนๆขณะที่เพื่อนๆกำลังนั่งสมาธิ ได้ยินอะไรพิงถามอย่างงุนงง เสียงร้องดรีมตอบขณะที่เธอพยายามหันไปมองไปรอบๆวัด เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหูของเธอราวกับเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเสียง ดังมาจากมุมมืดของวัดที่พวกเธอไม่เคยสังเกตมาก่อนแม้จะพยายามหันไปดูอย่างระมัดระวังแต่กลับไม่เห็นใครเลยนอกจากพระสงฆ์ที่ยังคงนั่งเงียบๆในที่ของตน มันมาจากไหนกันนะ เบลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขณะที่มองไปยังมุมมืดของวัดที่มองไม่เห็นจนสุด เราไปดูหน่อยไหม พิงเสนอให้เดินไปสำรวจดรีมลังเลแต่ก็คิดว่าการไปดูจะทำให้เข้าใจมากขึ้นเลยพยักหน้าให้เพื่อนๆ และพวกเธอก็เริ่มเดินไปตามทางแคบๆที่พาไปสู่ซุ้มประตูเก่าๆ ซึ่งถูกซ่อนไว้หลังต้นไม้ใหญ่ ขณะที่พวกเธอเดินไปใกล้ๆเสียงนั้น ก็ชัดเจนขึ้นเหมือนกับเสียงของคนหลายคนที่กำลังร้องขอให้ใครสักคน ช่วยพวกเธอหยุดเดินและหันมามองหน้ากัน นี่มันอะไรกัน เบลถามด้วยเสียงสั่น เราไปดูเถอะดรีมพูดด้วยเสียงแผ่วขณะที่กลุ่มเพื่อนเดินตามกันไปเงียบๆจนมาถึงประตูไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะไม่ถูกเปิดมานานแล้วดรีมยกมือไปผลักประตูซึ่งดูเหมือนจะไม่ขยับแต่เมื่อพวกเธอพยายามดันประตูด้วยแรงร่วมกันก็เกิดเสียงดังลั่นขณะที่ประตูไม้เปิดออกภายในเป็นพื้นที่เปลี่ยวรกร้างเต็มไปด้วยฝุ่น และมืดสนิท ทันใดนั้นความรู้สึกหนาวเหน็บก็แผ่ซ่านออกมาเสียงร้องที่ดรีมได้ยินกลับดังขึ้นใกล้ชิดกว่าเดิม มันเหมือนเสียงจากอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ยังคงติดอยู่ในที่แห่งนี้ พวกเธอรู้สึกได้ว่าสถานที่นี้ไม่ใช่แค่ที่พำนักของพระสงฆ์แต่ยังซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ไปกันเถอะเราคงไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว พิงพูดด้วยเสียงที่สั่น ด้วยความกลัวขณะที่ทุกคนรู้สึกถึงความผิดปกติที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอากาศ หลังจากพยายามหลีกเลี่ยงเสียงที่ดังอยู่ใกล้ๆพวกดรีมก็เดินออกจากซุ้มประตูไม้ในวัดด้วยความรู้สึกหวาดกลัวที่ยังติดตัวพวกเธอไปทุกย่างก้าวแต่ในใจของดรีมกลับมีคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบสิ่งที่พวกเธอได้ยินคือเสียงร้องขอจากที่ไหน ใครคือคนที่ร้องขอความช่วยเหลือ พวกเธอกลับไปที่ที่พักด้วยความเงียบงันหัวข้อสนทนาถูกยกเลิกไปในทันทีเมื่อทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เกาะติดอยู่ในอากาศแต่ดรีมกลับไม่สามารถหยุดคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวัดได้ดรีมเราควรบอกใครสักคนไหม เบลถามเสียงแผ่วขณะที่นั่งข้างๆดรีมที่ยังคงจมอยู่ในความคิด พวกเราคงต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่วัดนั้นดรีมตอบขณะที่ยกมือขึ้นกุมขมับคิดหาวิธีที่จะหาคำตอบ ในตอนนั้นเองดรีมก็นึกถึงคำพูดของเจ้าของที่พักที่บอกว่าวัดแห่งนี้มีประวัติที่ยาวนาน และเคยถูกใช้เป็นสถานที่สำคัญในอดีตพวกเธอจึงตัดสินใจไปถามเจ้าของที่พักเกี่ยวกับประวัติของวัดที่พวกเธอไปเยือนเมื่อคืน เจ้าของที่พักเป็นชายชรามีร่างกายอ่อนแอ และท่าทางเหมือนจะเคยผ่านโลกมาอย่างยาวนานเขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งเมื่อดรีมถามถึงประวัติของวัด วัดนั้นเคยเป็นที่พักของเชลยสงครามในสมัยก่อน เขาพูดช้าๆเหมือนต้องการย้ำทุกคำ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีทหารต่างชาติหลายคนถูกจับมาจากประเทศใกล้เคียง พวกเขาถูกบังคับให้ทำงานหนักในพื้นที่นี้บางคนทนไม่ไหวก็เสียชีวิตไปและถูกฝังอยู่ที่นี่ดรีมรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาในใจทันใดนั้น ก็เหมือนภาพบางอย่างผุดขึ้นในหัวของเธอภาพของทหารและเชลยสงครามที่ล้มหายไปในความทุกข์ทรมานภาพที่มีแต่ความมืด และเสียงร้องขอการช่วยเหลือที่ไม่เคยได้ยินคำตอบ แต่พวกเขายังอยู่ที่นี่ไหมดรีมถามด้วยน้ำเสียงที่สั่น ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า มีหลายคนที่ยังไม่สามารถไปไหนได้วิญญาณของพวกเขาติดอยู่ที่นี่ เพราะการที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานในที่นี้แต่ไม่มีใครรับรู้เรื่องราวของพวกเขา คำพูดของชายชราเหมือนทำให้ดรีมเข้าใจมากขึ้น สิ่งที่พวกเธอได้ยินคือเสียงของวิญญาณที่ยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้เสียงร้องขอที่สะท้อนมาจากอดีต เสียงของคนที่ถูกบังคับให้ทำงานจนล้มตาย โดยไม่มีใครเห็นใจ ทำไมถึงไม่ย้ายที่ฝังศพเหล่านั้นไปที่อื่น เบลถามขึ้นมา ชายชราสูดลมหายใจหนักๆแล้วพูดว่า มีคนพยายามหลายครั้ง แต่เหมือนจะมีอาถรรพ์บางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถย้ายศพได้พวกเขายังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ หวังว่าจะมีใครสักคนที่เข้าใจและให้ความช่วยเหลือพวกเขา เมื่อได้ยินคำอธิบายทั้งหมดดรีมรู้สึกถึงความเจ็บปวด ในใจสถานที่นี้มีมากกว่าความเงียบสงบที่พวกเธอเห็น และรู้สึกมานอเป็นที่ที่สะสมความทุกข์ทรมานจากอดีต และเสียงร้องขอเหล่านั้น อาจไม่ใช่แค่การขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ยังไม่สามารถไปไหนได้แต่ยังเป็นการร้องขอให้ความทุกข์ของพวกเขาได้รับการยอมรับ เราจะต้องช่วยพวกเขาให้ได้ดรีมกล่าว ด้วยความตั้งใจแม้จะรู้ว่าเป็นเรื่องยากแต่การรู้สึกถึงความทุกข์ของวิญญาณเหล่านั้นทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป ในวันถัดมาดรีมและเพื่อนๆตัดสินใจไปที่วัดอีกครั้งแต่ครั้งนี้ พวกเธอไม่ได้ไปเพียงเพื่อกราบไหว้เท่านั้น พวกเธอมีเป้าหมายที่จะทำความเข้าใจ และให้ความเคารพต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มากขึ้น พวกเธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่ใจคือพวกเธอจะไม่ทิ้งเรื่องนี้ไว้แค่ในความเงียบสงบของวัดอีกต่อไปดรีมและเพื่อนๆกลับมาที่วัดอีกครั้งในเช้าวันถัดไปแต่คราวนี้ พวกเธอไม่ได้รู้สึกถึงความสงบเย็นใจที่เคยมีเมื่อพวกเธอเดินผ่านประตูวัด ไปจนถึงลานกลางวัดที่ดูเงียบสงบกลับมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดขึ้นทุกอย่างรอบตัวดูไม่เหมือนเดิมความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างคุกคามอยู่ในอากาศนั้นชัดเจนขึ้น เรื่อยๆราวกับพวกเธอกำลังเดินเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เสียงลมวิววิวที่พัดผ่านไปมาในต้นไม้ใหญ่ยังคงทำให้บรรยากาศในวัดดูขมุกขมัวแต่สิ่งที่ทำให้ดรีมรู้สึกไม่สบายใจที่สุดคือภาพที่เธอเห็นในสายตาทุกๆ ครั้งที่เธอมองไปที่อุโบสถเก่าเธอเหมือนเห็นภาพรางๆของผู้คนในชุดเชลยสงครามที่เดินผ่านไปในเงามืดภาพเหล่านั้น ไม่ชัดเจนแต่ดวงตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เธอเห็นไหม พิงถามเสียงสั่นขณะที่เดินไปข้างๆ ดรีม ดรีมพยักหน้าแต่ก็ไม่พูดอะไรเธอรู้สึกเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังเฝ้ามองพวกเธออยู่ทุกฝีก้าวสัมผัสของความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกจากพื้นดิน ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัว พวกเธอเดินไปยังจุดที่ชายชราเคยกล่าวถึงซุ้มประตูเก่าๆที่มีร่องรอยของเวลาอย่างชัดเจนดรีมหยุดยืนมองตรงไปที่จุดนั้นโดยไม่รู้ว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นดรีมอย่าเข้าไปเบลพูดด้วยเสียงตะกุกตะกักขณะที่ยืนอยู่ข้างๆดรีม ทำไมดรีมถามพลางหันไปมองหน้าเบล รู้สึกแปลกๆนะเบลตอบเสียงของเธอสั่น เหมือนกับว่ายิ่งเข้าไปลึกเราจะยิ่งติดอยู่ในที่นี่มากขึ้น แต่ในขณะที่เบลพูดจบทุกคนก็ต้องเงียบลงทันทีเมื่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังขึ้นเมื่อวานนี้เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและใกล้กว่าเดิม เสียงนั้นเหมือนกับเสียงของผู้คนหลายสิบคนที่ร้องขอให้ช่วยพาพวกเขาออกจากความทุกข์ทรมาน เราต้องเข้าไปดรีมพูดอย่างแน่วแน่ขณะที่จ้องมองไปยังซุ้มประตู เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆจนถึงประตูไม้ที่คุ้นเคยทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือน จะทำให้เสียงร้องขอที่คุ้นเคยเริ่มดังขึ้นเป็นระยะระยะอย่างชัดเจนมากขึ้นจนเมื่อประตูไม้เปิดออกเธอก็ได้พบกับภายในที่มืด และเต็มไปด้วยฝุ่น ในขณะที่ดรีมก้าวเข้าไปในห้องนั้นเบลและพิงค์ตาม หลังมาทั้งสองยังคงลังเลแต่ก็ไม่สามารถห้ามใจได้สภาพภายในห้องนั้นดูรกร้างเต็มไปด้วยฝุ่นและซากไม้ที่เก่า และแตกแต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอตกใจที่สุดคือลำแสงบางๆที่ลอดผ่านช่องระหว่างไม้เก่าทำให้พวกเธอสามารถมองเห็นภาพบางอย่าง ดูพิงค์พูดด้วยเสียงดังขณะที่ชี้ไปที่ผนังด้านหนึ่งภาพเหล่านั้น เริ่มชัดเจนขึ้นเหมือนกับภาพของทหารและเชลยสงครามในชุดทหารที่ถูกกดขี่พวกเขานั่งอยู่บนพื้นหินในท่าทางที่เจ็บปวดดูเหมือนมีรอยแผลจากการถูกทำร้าย นั่นคือสภาพที่พวกเขาต้องทนอยู่ในที่แห่งนี้ดรีมพูดเสียงแผ่วขณะที่ทุกคนมองไปยังภาพเหล่านั้น ในขณะที่พวกเธอเริ่มเดินเข้าไปใกล้ภาพเหล่านั้น ก็เริ่มเคลื่อนไหวแสงจากช่องไม้เริ่มสะท้อน ให้เห็นรอยแผลของเชลยสงครามที่ถูกฝังอยู่ในที่นี้ภาพเหล่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตราวกับพวกเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างดรีมยืนหยุดสัญชาตญาณบางอย่างบอกเธอว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ภาพวาดแต่เป็นการบันทึกความเจ็บปวดที่ถูกทิ้งไว้ เราต้องทำบางอย่างเพื่อให้พวกเขาได้ไปจากที่นี่ดรีมพูดเบาๆขณะที่เธอรู้สึกถึงน้ำตาที่เริ่มคลอขึ้นในตาความรู้สึกผิดและความเศร้าแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทันใดนั้นเองพื้นที่ทั้งหมดที่เธอยืนอยู่ก็เริ่มสั่นสะเทือนเสียงที่ดังก้องขึ้นในหูของเธอเหมือนเสียงร้องของผู้คนที่พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างมันหนักหน่วงจนทำให้หัวใจของเธอรู้สึกอึดอัด ไปเธอเราต้องออกไปจากที่นี่พิงร้องเสียงดังขณะที่ร่างของเธอสั่นดรีมพยักหน้าและพวกเธอวิ่งออกจากห้องนั้นไปทันที แต่เมื่อพวกเธอหันไปมองยังภาพเหล่านั้นพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่นราวกับยังไม่สามารถไปไหนได้ ความเจ็บปวดของพวกเขายังคงฝังแน่นในสถานที่แห่งนี้ พวกเธอออกมาอย่างรวดเร็วแต่เมื่อกลับไปที่ลานวัดทุกอย่างกลับเงียบสงบอีกครั้งเสียงร้องขอที่เคยดังขึ้นหายไปอย่างสมบูรณ์ แต่ในใจของดรีมเธอรู้ว่าเสียงนั้นยังคงอยู่เสียงของผู้ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดในอดีตได้ ในคืนที่มืดมิดดรีมและเพื่อนๆนั่งอยู่ในห้องพักรอเวลาที่จะออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปความรู้สึกที่ได้จากการเยือนวัดยังคงฝังอยู่ในหัวใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมายิ่งทำให้พวกเธอรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เราต้องทำอะไรบางอย่างดรีมพูดขึ้นท่ามกลางความเงียบในห้องทุกคนหันมองไปที่เธอด้วยความหวาดหวั่น แต่ในแววตาของดรีมกลับมีความตั้งใจที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เราไม่สามารถปล่อยให้วิญญาณเหล่านั้นยังต้องทนทุกข์อยู่ในที่นั้นได้พวกเขาควรได้พักผ่อนดรีมพูดต่อถ้าพวกเราช่วยพวกเขาไม่ได้เราก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้อย่างสงบสุข แต่จะทำยังไงเบลถามเสียงเบา เราคือแค่คนธรรมดาไม่มีทางรู้วิธีปลดปล่อยพวกเขา มีทางเดียวที่จะช่วยได้ต้องไปหาคำตอบที่วัดนั้นอีกครั้งดรีมกล่าวและยืนขึ้นพร้อมกับก้าวไปที่หน้าต่าง ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไปด้วยกันพิงตัดสินใจโดยไม่ลังเลราวกับว่าเธอรู้ดีว่าไม่สามารถปล่อยให้ดรีมต้องทำทุกอย่างเพียงคนเดียว พวกเธอออกจากห้องพักในคืนนั้นด้วยความตั้งใจที่ชัดเจนว่า จะหาคำตอบจากสิ่งที่พวกเขาเห็นในวัดแม้ว่า ในใจลึกๆพวกเธอจะรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามา การเดินทางกลับไปที่วัดกลางคืนแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนความมืดที่ปกคลุมรอบตัวทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมสายลมที่พัดมากระทบใบหน้าดูเหมือน จะเป็นการเตือนภัยพวกเธอเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยแต่มันกลับดูแปลกไปในคืนนี้ ต้นไม้ที่เคยเป็นที่พักพิงในช่วงกลางวันกลับดูน่าสะพรึงในยามค่ำคืน เมื่อถึงประตูวัดทุกอย่างกลับเงียบสงบเหมือนเดิมไม่มีเสียงของพระสงฆ์หรือแม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ ทำไมมันเงียบจัง เบลถามเสียงตะกุกตะกักขณะที่ยืนอยู่ข้างๆ ดรีม มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่รอเราอยู่ ดรีมตอบร่างของเธอแข็งทื่อ และรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่เห็นตา พวกเธอเดินผ่านประตูไม้ที่เปิดออกเหมือนเช่นเคยเสียงของมันเหมือนจะบอกล่วงหน้าว่า ไม่มีทางถอยกลับทุกย่างก้าวของพวกเธอดูเหมือน จะเป็นการก้าวเข้าไปในที่ที่ไม่สามารถหลบหนีได้ดรีมเดินนำหน้าไปยังซุ้มประตูเก่าๆที่ครั้งก่อนเธอเคยเห็นภาพของเชลยสงครามภายในนั้นเงียบเชียบ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแต่เมื่อพวกเธอเข้าไปใกล้ทุกอย่างกลับแปรเปลี่ยนไปทันที เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นจากทุกทิศทางราวกับวิญญาณทั้งหลายร้องขอให้พวกเธอได้ยินคำพูดของพวกเขาดรีมรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งในเสียงนั้น และมันทำให้เธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความหวาดกลัวที่ส่งเสียงร้องออกมาแต่มันคือความทุกข์ที่ไม่สามารถหยุดได้ พวกเขาต้องการอะไรจากเรา พิงถามด้วยเสียงแผ่วขณะที่ยืนข้างๆดรีมที่ตอนนี้เริ่มมองเห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต พวกเขาต้องการให้เราฟังและเข้าใจดรีมตอบเสียงเบาขณะที่มองไปที่ภาพของเชลยสงครามที่ยังคงปรากฏอยู่ที่ผนังมืดพวกเขานั่งอยู่ในท่าทางที่ทรมานแต่ดวงตาของพวกเขากลับมองตรงมายังพวกเธอเหมือนกับจะบอกอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของดรีมเหมือนเสียงกระซิบจากในจิตใต้สำนึกของเธอช่วยพวกเราให้ได้สัญญาดรีมไม่แน่ใจว่าคำพูดนั้นมาจากไหนแต่เธอรู้ว่าเธอต้องทำบางอย่างเพื่อให้พวกเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ เราต้องทำพิธีที่ให้วิญญาณเหล่านี้ได้ไปสู่ที่สงบดรีมกล่าวอย่างมั่นใจแม้จะไม่รู้วิธีการทำพิธีแต่ความรู้สึกในใจของเธอบอกว่าเธอต้องช่วย พวกเธอเริ่มเตรียมตัวทำตามสัญชาตญาณดรีมค้นหาสิ่งที่อาจจะใช้ในการทำพิธีให้กับวิญญาณเชลยสงครามที่จะช่วยให้พวกเขาพ้นจากทุกข์ซึ่งการทำพิธีนี้อาจจะช่วยให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากการติดค้างในที่นี้แต่การทำพิธีนี้จะต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่อาจรู้ได้ เพียงแต่การตัดสินใจนั้นอาจจะทำให้ชีวิตของพวกเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล